ไปกันต่อ ไป แวะพักตูดแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาจอดแวะปั๊มกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ สวัสดีครับ One เพลินทัวร์วันนี้เราออกเที่ยวอีกแล้วนะครับทริปหนีเมียเที่ยวนะคันนี้ก็ พี จี One สองคันเลยครับ เพิ่งรู้ว่าพี่แกอยู่สระบุรีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันมัน ข้าวมื้อแรกของของการไปเที่ยวรอบนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชร การเดินทางของเราในทริปนี้นะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่น้ำตกคลองน้ำไหล น้ำตกคลองลาน แล้วก็จะไปนอนกันที่ช่องเย็นนะครับ อยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ ครับสถานที่แรกที่เราจะไปในทริปนี้นะครับก็คือน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับ ที่เราจะเลือกไปในที่นี้ที่แรกนะครับก็คือเราจะได้ไม่ต้องวนไปวนมานะครับก็คือไล่จากน้ำน้ำตกคลองน้ำไหล ลงมาน้ำตกคลองลานแล้วก็ขึ้นไป นอนที่ช่องเย็นกันนะครับ
คนโตคนละสี่สิบแล้วก็มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบ
ครับ ก็เป็นหกสิบบาท ไปนู่นเราก็ไม่ต้องเสียแล้ว
ครับใช้บัตรเดินยื่นเข้าต่อได้เลยเพราะว่าน้ำตกคลองน้ำไหลเป็นอุทยานเดียวกันกับน้ำตก ก็เลยใช้บัตรเดียวกัน
แต่คลองลานก็ไปเสียค่ากางเต็นท์เพิ่ม
ครับใช่ครับค่ากางเต็นท์ก็จะแยกกันที่นี่ยังไม่เก็บจะเก็บเฉพาะตอนที่ว่านักท่องเที่ยวกางเต็นท์ครับ
อืม แล้วมีน้ำไหมครับพี่
ยังมีอยู่แต่แต่ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ผมขี่ก็มาเลยเห็นเงียบๆผมยังเสียวเลยไม่รู้จะมีเปล่า
แพงหรือของไง ถ้าเป็นที่คลองน้ำไหลอย่างนี้จะเงียบอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันจะเยอะหน่อยถ้าวันธรรมดาจะเงียบเงียบส่วนใหญ่เขาจะไปน้ำตกคลองลานกันมากกว่า
อืม อ๋อ ครับ
เหมือนทาง
ไปชมน้ำตกกันนะครับ น้ำมันลดไปอีกแล้ว หนึ่งขีด ไปชมข้างในกันนะครับ วันนี้มาวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่น้ำพี่เขาบอกยังมีอยู่ จากจุดจ่ายค่าบริการนะครับก็ขับเข้ามาประมาณสี่กิโลนะครับก็จะถึงบริเวณน้ำตกคลองน้ำไหลแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเราก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ห้องน้ำก็อยู่บริเวณนี้นะครับด้านบนนี่ทางเข้านะครับ อาจจะรถทางเดียว ลานกางเต็นท์นะครับตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ด้านบน ชายหญิงแยก สำนักงานอยู่นู่นกางเต็นท์ตรงนี้ แต่พอมีน้ำอยู่นะครับโอ้โหสวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซน A นะครับ ส่วนด้านนี้ใต้ต้นไม้นี่ก็โซน B ค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็คนละสามสิบบาท ที่นี่ก็เล่นน้ำได้นะครับข้างล่าง ช่วงหน้าน้ำก็สวยเลยครับตรงนี้ เล่นน้ำไหมครับ โอ้ปลาเพียบ
เนี่ยปลาเล็กใหญ่เลยอะ
ท้าทายอำนาจ ท้าทายพลังตัวเองอีกแล้วนะครับ เราจะไหวกันไหม <laughs> เอาไหนๆมาแล้ว ดูความชันนะครับ ทางเดินขึ้นน้ำตกคลองน้ำไหลชั้นบนนะครับ นี่ข้างล่าง ไปดูแล้วพี่โยไปดูแล้ว <laughs> ไวแท้ ตอนนี้ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ โอ้ยไปนู่นอีกแล้ว ไหนมาแล้วต้องขึ้นนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ขาสั่นแล้ว นี่คือด้านบนที่เราขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะมีแอ่งเล่นน้ำได้นะแต่ไม่ให้เล่นนะครับ ข้างบนก็สวยนะครับ แต่เราน่าจะขึ้นไม่ได้แค่นี้แหละหมดแรงแล้วครับ โอ้ก็เป็นแอ่งน้ำกว้างๆสวยๆเลยครับ ยอดเลยนะครับข้างบนนะครับถ้าหน้าน้ำจะสวยขนาดไหนนะครับ มันก็ด้านล่างนะครับ โอ้ย ดีใจมาถึงแล้วนะครับ ไปที่หมายต่อไปน้ำตกคลองลาน ลงตรงนี้ได้ก่อน
อีกประมาณกี่โล
ก็สิบกว่าโลครับ อ๋อช่องเย็นเหรอห้าสิบกว่าโล นะไปก่อนนะครับ น้ำตกคลองน้ำไหลเราได้มาแล้วแต่ไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวกลับไป เราก็จะไปที่น้ำตกคลองลานต่อแล้วก็จะขึ้น ลานกางเต็นท์ช่องเย็น แต่ไม่รู้จะเย็นหรือเปล่า
ได้ไม่มีเย็น
ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวสะพานลานไทร หักโบ๊ะ อ่างเก็บน้ำ คลองน้ำไหลนะครับ จากน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับเราขับย้อนลงมาอีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับก็จะไปถึงที่น้ำตกคลองลานนะครับ ไปชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรที่นี่ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ ไม่ได้มาหลายปีครับ ที่นี่ก็ไม่ได้เสียค่าบริการนะครับเพราะว่าเราจ่ายที่น้ำตกคลองน้ำไหลเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในอุทยานแห่งชาติเดียวกันนะครับก็เลยไม่ต้องเสีย ในรอบนี้นะครับ ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตร
ขึ้นหรือลง
ไม่มีขึ้นเล่นลาดลาดลาด
อ๋อ อย่างนี้สบายดีเลย
มีทางลงนะครับ ก็มีแยกไปทางนู้นหนึ่งทางนะครับ
ต้องเดินทางไหน
ทางนี้ น้ำตกคลองลานหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ไหนถึงจะเห็นชัดที่สุด
เราเดินทางนี้พี่ นู่นสวยงามนะครับที่นี่ ร่มรื่น ไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับพี่ตรงนี้ สวยงาม
เย็นมากสวยสวยคุณสวยมากเลยครับ
อยากเล่นน้ำจังเลย <laughs> มากี่รอบนะครับรอบนี้รอบที่สองก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นักท่องเที่ยวที่นี่ก็เพียบเลย อ่ะกลับก่อนนะครับน้ำตกคลองลาน เดี๋ยวเราจะไปที่หมายต่อไปนะครับช่องเย็น อ่ะ ที่นี่ก็สวยงามเหมือนเดิม ไปเจอกันที่ช่องเย็นนะครับ อ่ะกลับก่อนครับ จ่ายค่าบริการก่อนนะครับ
ไปพักเหรอคะ
ครับผม
อันนั้นเลยจ้า
หมดละ
คันละเจ็ดสิบบาทจ้า จะมีประกันติดไปให้คนละสิบบาทนะคะ เป็นประกันภัยอุทยาน แนะนำให้ซื้อสเปรย์กันคุ้นไปด้วยนะคะ ข้างบนจะมีตัวคุ้นตัวแมลงค่ะ มันจะตอมเหมือนแมลงหวี่เลยนะคะตัวมันใช่ค่ะ
อันไหนอันนี้นะครับ
มันจะกัดแล้วจะคันนานมาก เราฉีดไม่ให้มันมาตอมตัวเราอะค่ะขวดละหกสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่กันเนี่ย
ฉีดบ่อยๆฉีดเยอะๆนะคะ
ก็เป็นร้อยสามสิบ
จ้า ร้อยสามสิบบาท
กลางคืนมันก็หมดแล้วใช่ไหมครับพี่
อ่าก็คือไม่มีค่ะมีเฉพาะกลางวันนะคะ
จากด่านค่าเข้าอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ก็คนละ สามสิบ บาทนะครับ ค่ารถอีก ยี่สิบ บาทนะครับ เรามีค่าประกันอีก สิบ บาทนะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบ บาท แล้วก็สเปรย์ฉีดคุณนะครับ อีก หกสิบ บาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ในการเข้าอุทยานครั้งนี้ครับ แต่เราต้องมาเสียค่าบริการในการกางเต็นท์ที่ จุดบริการท่องเที่ยวด้านในอีก สามสิบ บาทนะครับ ไปลงทะเบียนกางเต็นท์ก่อนครับ เราก็ต้องไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ โทษครับ มาชำระค่ากางเต็นท์ครับ เข้าเลยเลยเนาะ ไม่ได้จองครับ
ไม่จองนะ
สองท่าน
มีเต็นท์มาไหม
มีมาครับ
ลงทะเบียนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจองออนไลน์ให้นะ
ได้แล้วครับเสบียงเราคืนนี้ ลงทะเบียนกางเต็นท์เรียบร้อย ซื้ออาหารเสร็จครับ ก็เอาใบลงทะเบียนมายื่นให้กับด่าน ผ่านทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ขับขึ้นไปได้เลย เส้นทางก็จะประมาณ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบหก กิโลนะครับ จากจุดลงทะเบียนนะครับ ขับขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นทางสองข้างทางดีมากเลยนะครับ มาถึงแล้วก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เค ทู สองสองหลังเลย สาวก เค ทู ไปดีไหมครับ ไปไหมครับ ยังไม่ไปดีกว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ของ สถานที่ลานกางเต็นท์ช่องเย็นนะครับ สวยงามเลยนะครับ สะอาด มีสองสองฝั่งนะทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ห้องน้ำผู้สูงอายุคนพิการก็มีนะครับ ที่นี่ก็ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆเลยนะครับ จากที่เราขึ้นมา อานอนที่ลานกลางเต็นท์ช่องเย็นนี้นะครับ เราก็ไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับ ออกจากโลกภายนอกนะครับ ออกจากโลกโซเชียลเลยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ท่องเที่ยวไปกาง เต็นท์ก็ไปอาบน้ำอาบน้ำกันเข้าเต็นท์กันละพระอาทิตย์ตกไปแล้วครับ เราก็ไปหาอาบบ้างนะครับ บรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วครับเงียบสงบมาก มืดตึ๊ดตือ
อืม
นี่ก็
หน้าเนียนเลย
ได้เวลากินข้าวแล้วครับ
หน้าเนียนเลย
เงียบกันสองคน ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้เอง แต่ถ้าเมียมานะครับอย่างน้อยก็มีสักขวดสองขวด กับข้าวสุดหรู
เขาใหญ่ก็มีไข่เจียวที่นี่ก็มีไข่เจียวนะวันนี้
อากาศข้างนอกเย็นมากนะครับตอนนี้นอนกันหมดแล้วครับนอนนะ อยู่ทำไมล่ะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับที่ช่องเย็นเย็นจริงครับวันนี้หนาวมาก ลมพัดแรงตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วครับ อากาศเย็นสบาย ไม่เจอหมอกนะครับมีไกลๆนู่น เสน่ห์ของตรงนี้นะครับก็เป็นเขาเป็นชั้นๆนะครับแต่โดนปิดด้วยหมอกไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าโดยรอบนะครับ นักท่องเที่ยวก็เก็บของกลับไม่รู้กลับอะไรแต่เช้าเลย <laughs> หายหมดแล้ว เมื่อคืนยังมีอยู่นะหายไปแล้วครับเนี่ย ผมก็ลงได้สายครับเดี๋ยวรอเต็นท์แห้งก่อนครับ เก็บของกันนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปที่หมายต่อไปแล้วนะครับ ไปไหนครับไปไหน
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อ
ไปลุ้นต่อไป
ครับไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับลงไปที่จุดชมวิวระหว่างทางที่เราขึ้นมาเมื่อวานนะครับ ระหว่างทางข้างทางนี่ก็มีร่องรอยของ ซากต้นกล้วยซากไม้นะครับ เมื่อคืนช้างน่าจะออกมา เดินหาอาหารกินนะครับ ไปกันต่อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ One เพลินทัวร์รบกวนฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ และพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ ตอนแรกก็ว่าจะกลับบ้านนะครับ มาเวลามีนะครับต่ออีกวันหนึ่งนะครับผม